เดี๋ยวปลาต้องขี้คืออะไร มึงนอนได้แล้วเถอะมึงดึกแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปหาหมอ
ต้องกี้
หมอคน
ปลาต้องกี้ปลาต้องกี้ ปลาต้องกี้
วิ่งนอนมาแล้วมึงลงไปข้างล่างเลยไป มึงนอนลงไปเลยมึงลงไป
ปลาต้องกี้ ปลาต้องกี้ ปลาต้องกี้ปลา ปาก
เดี๋ยวปลาคืออะไร
ปลาต้องกี้
จับเรียบร้อยหักคอแล้ว ตาย
อ้า อ้า
โอเคมันหายได้แล้วมึงหยุดตบหน้าเอาเอาข้างล่างมีละว่ะตายโหง
อ้า โอ้
เช้าแล้วไปทำงานแล้วไม่หลับแล้ว
ปลาต้องกี้ของใจเลย
ชีบา เดอชี บา
ผีปลาต้องกี้มาอีกครั้งหนึ่ง ผีปลาต้องกี้มาอีกครั้งหนึ่ง
ปลาต้องไม่แล้ว
ปลาต้องกี้
ปลาต้องกี้ ปลาต้องกี้
ปลาต้องกี้
เดี๋ยวปลาต้องกี้
ปลาต้องกี้
ปลา
ปลาผีปลาต้องกี้
ปลาต้อง ปลาต้องกี้ปลาต้อง ปลาแตงกี้
ปลาต้องกี้
ปลาแตงกี
นี่
้
นี่มนุษย์มนุษย์นี่ชิบะชิ
ปลา
นายต้องฆ่าแอดมินแอดมินปาต้องยัดปาก
บะนายต้องฆ่าแล้วก็จับแล้วก็จับปลาต้องกี้ยัดปาก
เรียบร้อยไอ้พี่ดาวปลาต้องกี้ออกมาแล้วเฮ้ยจับปากจับปากเรียบร้อยจับปากเรียบร้อยจับปาก
แอดมินนะ ปลาปลาต้องกี้ ปลาต้องกี้ ปลาต้องกี้
ดึงออกมาแล้วดึงออกมาได้ได้
ปลาตังกี้ปลาตังกี้
ได้แล้ว นี่
โอ้
ฮัลโหล
โอ้
นี่ฟาดมึงด้วยปลาไปไปไปเอา ปลามึงออกล่างมาแล้วนี่ไงปลาปลามึงออกล่างมาแล้ว นี่ปลามึงออกมาล่างมาแล้วนี่ไงถืออยู่ในมือนี่ เดี๋ยวจะจับใส่เข้าไปที่เดิมดีนะหนึ่งสองสาม ยัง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 
ปลาออกปากแล้ว
อุ้ยหาย เฮ้ยได้เวลาเอาเอาปลาไปทิ้ง
เออ
ปลาแตงกี้ เอาเอาเอาขยะไปทิ้งก่อนเพราะตอนนี้เอาเอาปล่อยเอาปลาไปทิ้งก่อน
อ่า อ่า
ชิบะชิบะโอเคชิบะไปเถอะตอนนี้แอดมินได้ตอนนี้
ปลาตองกี้
ระเบิดแบบแล้วกลัวไปแล้วแอดมินออกแบบกันนะบ๊ายบายไปแล้ว อันนี้น้องบอดอันนี้น้องบอดจริงๆกล้วย
โอเคโอเค
บอกว่า
ขาเชื้อเหรอ
อ่ะ อะไรยังไม่ถ่ายไม่เสร็จแต่บอกว่ากลัวมึงอย่าใส่ skin นี้โอ้โหเห็นแล้วจะร้องไห้กลัวจัด อู้นี่มัน skin น่าเกลียดน่ากลัวที่ไม่เคยเห็นอะ มันเอาออกเลย เอาเอาปลาแตงกี้ทิ้งมาเลยนี่บ้าขยะ
ลากจริงลากจริงลากจริง
เอานี่แอมมี่ขอปลาแตงกี้ทิ้งก่อนนะเป็นทูน่าเลยนี่ทิ้งเลยอีก น่ากลัวจัดเลยอ่ะ
ปลาแตงกี้มันปลาแตงกี้ก็ไหลมาหาคน ไหลเข้าไหลไหลเข้าเมือง
มันเป็นปลาไหลเหรอ
แล้วก็ แล้วก็แพร่พันธุ์
แล้วก็ใส่ยาพิษเข้าไปด้วย
ใครโดนปลาแตงใครโดนปลาแตงกี้เข้าเข้า เข้าปากแล้วก็ตายนอน
เยอะเลยกองเลยแหลกเลยทันทีโอ้ เนี่ยกองเลยนี่โอ้โห มาเป็นกระจุกเลย ลอยน้ำซะด้วยโอ้ ทำไงเนี่ย เออชีบะมันจะเด็ก
นี่คืออะไรโอ้ไอ้มือเนาะ
บาเตงกี้อะ ไหน
ปลาแตงกี้คืออะไรอ่ะ
ไหนขอดูหน้ามึงหน่อยสิถ้ามึงเอ้า
อ้าว หลุด
เอ้าเผลอกดออกไอ้มา เรียบร้อยผลการของคนกดออกนะครับเป็นแบบนี้เลย
ปลาแตงกี้สูญพันธุ์ไป
หลังจากนั้น
ตลอดไป
แล้วมันก็เข้าสู่โหมดเป็นคำติดปาก มาเป็นคำติดปากกันเถอะนะจ๊ะปาแตงกี้ ปาแตงกี้แปลว่าอะไรไม่รู้ โอ๊ยระเบิดเศษปลายทิ้งก่อน โอเค
แล้วก็ปลาแตงกี้
มึงอะไรกับปลาแตงกี้ดิ
ไม่แล้วก็แล้วก็ปลาแตงกี้แล้วก็สูญพันธุ์ตลอดไป
ตอนนี้ชีบา
แล้วก็
หายไปไหน
แล้วก็พบข่าวว่าทุกคนครับผมเจอสุปลาติงกี้แล้วเขาอยู่ใน
โอ๊ยปลาแตงกี้อีกแล้ว โอ้ยมึงไปที่ไหนก็เจอแต่ปลา
คลองบึงนะครับ
บึงตอนนี้มาถึงประเทศไทยแล้ว ระเบิดล้างปลา
ศพของปลาแตงกี้ เตมีตัวหนึ่งยังไม่ตายแล้วก็แอบบินฆ่า
ก็สีแดงใช่ไหมตัวแดงๆมันไอ้มันเรื่องปลาแตงกี้ชัดๆอีบ้า
แอบบินฆ่าจับ จับจับไส้ของปลาแตงกี้แล้วก็เอาไปเด็ด
ไม่ได้กินอีบ้า ตอนนี้แอดมิน
จับจับทุบพื้น
จับไอชิบะตกลง
จับผ่าท้อง
จับไอชิจับไอชิบะลงน้ำไปเลย ลงน้ำไปเลยไม่สนใจเรียบร้อย
เอ้ยเอ้ยทำไมเข้าไม่ได้
เข้าได้ อ้าวออกแบบนั้นอีกแล้วใช่ไหม ไม่ไม่นะ อย่าบอกว่าจบแล้ว ไม่ ไม่ เรื่องราวของจัตพัฒน์นั้น ไอชิบะก็ได้ถูกปลาแตงกี้ดมยาปลาแตง ไอชิบะก็ได้ถูกปล่อยสู่ธรรมชาติด้วยการถูกจับลงน้ำไป นี่ วัด ไอชิบะก็ถูกจับลงน้ำไปพร้อมกับปลาแตงกี้
คำโกบา
หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรมาห้ามปลาแตงกี้ได้ มันก็เลยเป็นคำติดปากของพวกเรา นั้นเราจะมาดู
ก็
นั้นเรามา
แล้วก็ผมโดนปล่อยทิ้ง แล้วก็ผมก็ออกมาจากแม่น้ำแล้วผมว่าศพปลาตะกี้เต็มตัวผมเลย
เพื่อนกัน
ผม ผมก็อ้วก
จงวันสุดท้าย แต่เราไม่มากัน เพื่อนกันจนวันสุดท้าย
เพื่อกันใน
ปาแตงเก
ปาเตกี้
แล้วก็